รสชาติจากบ้านเกิดหนึ่งไห ถูกนำไปยังเมืองจงซันมณฑลกวางตุ้ง
เช้าแล้วเหรอเนี่ย วันนี้ เป็นเช้าที่สดใสจังอุ๊ยน้องแพนด้า
ที่อยู่ไกลออกไป เป็นระยะทางกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร
โอ้ย วันนี้ต้องไปทำกรงอีกอะโอ้ยเมื่อยมากเลย
อาจมีสักวันหนึ่ง ที่มันอาจเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่
ตื่นมาก็เมื่อยเลยแต่เช้า
และไปปรากฏตัวอีกครั้ง
ตรู่
ในท้องถิ่นอื่น นับร้อยนับพันปีที่ผ่านมา
งั้นเราว่า เราเริ่มทำเลยดีกว่า
อาหารได้ติดตามรอยเท้าของคนเรา
เราก็ใส่กระจกเข้าไป
เคลื่อนย้ายไม่หยุดหย่อน เปลี่ยนแปลงไม่ขาดสาย ไม่ว่ารอยเท้าจะเดินทางไกลแค่ไหนในความคำนึงของคนเรามีเพียงรสชาติของบ้านเกิดที่ผนึกแน่นและคุ้นเคยเป็นเหมือนระบบแห่งรสชาติ
แล้วก็ประตู อะไรวะ
หลังจากจากไป สี่สิบ ปี เฉิงซื่อกุนชาวจีนโพ้นทะเล
แล้วก็นี้ด้วย โอเค
เดินทางกลับสู่บ้านเกิด
อ่ะ
ซึ่งพิธีสักการะใหญ่โต
อืมอยากเลี้ยงน้องแมว
ทำให้การคืนสู่ถิ่นฐานสมบูรณ์
เอ้ยน้องน้องแมวก็ได้ ไม่เป็นไร
ที่นี่ งานเลี้ยงญาติมิตรถูกเรียกว่าตั้งโต๊ะ งานสำคัญใดๆก็ต้องมีการตั้งโต๊ะ ถึงจะเรียกได้ว่าบรรลุผลอย่างสมบูรณ์ หลายสิบปีก่อน เฉิงซื่อกุนทำงานในไร่ที่อเมริกา
เอาน้องแมวมาด้วย เราจะเลี้ยงน้องแมวไว้หน้าบ้านดีกว่า
ครั้งนี้ผู้เฒ่าตัดสินใจกลับมาพำนักที่บ้านเกิด
แต่ว่าก่อนอื่นโอ้ ว่าดูไฟ
สิ่งที่เรียกหาเขาไม่ใช่แค่ความผูกพัน แต่รวมถึงรสชาติที่คุ้นเคย
นี่แกคือใคร คิดว่าเก่งนักเหรอ
ที่ฉวนโจว ที่ฝูเจี้ยน
แม่งใส่ชุดก่อนเราไม่เป็นไรเลยอะเวลาอยู่ข้างนอกอุ้ยได้ชุดก่อด้วย
ไต้หวัน หรือแม้แต่ชาวจีนที่อยู่ในอาเซียน
ขอบคุณมาก
รสชาตินี้ถูกเรียกว่ารสดั้งเดิม
โหใกล้พังแล้วเหรอเนี่ย โอ้ โห สวยมากเลย โอ้แต่นี้ก็ใกล้พังเหมือนกัน ไม่เป็นไร
ผืนดินทรายริมทะเลที่หมู่บ้านต้าเจี้ย
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมบุกเว้ย
มีของประจำถิ่นชื่อดังอย่างหนึ่ง
อย่ามาทำรังแถวนี้นะเฮ้ย
รูปร่างของมันไม่ได้แปลกประหลาด แต่เกือบทั้งหมดถูกส่งออกไปยังต่างแดน
พูดถึงก็เข้ามันเข้ามา อย่ามาฆ่าน้องแมวฉันนะ
หัวประกาศดินทรายมีปริมาณน้ำเกือบ
แม่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
หาเรื่องตาย
เมื่อเข้าปากแล้วจะอ่อนนุ่มลื่นลิ้น ไม่รู้สึกกระด้างแม้แต่น้อย
อ่า อุ้ยสามสีเลยเหรอ
เนื้อหมูมันแปดส่วนเนื้อแดงสองส่วนติดหนังยิ่งดี
น้องไม่ต้องการอ่ะน้องต้องการปลา
หั่นเป็นชิ้น
มีใครมีปลา
ผัดรวมกับเห็ดหอมกุ้งแห้ง
ปลา
และหอย
ปลา ปลา
เนื้อหมูหอมมัน ผักกาดรสหวาน เมล็ดข้าวอวบอิ่ม
อ่า นี่ไง fish
นี่คือข้าวหัวผักกาดที่ชาวฉวนโจวไม่อาจลืมเลือนได้ อาหารที่แสนธรรมดา แต่เปี่ยมด้วยคุณค่า บุกเบิกมาค่อนชีวิต จนกิจการรุ่งเรือง ลูกหลานเต็มบ้าน รอยเท้าที่เดินทางมาทั้งชีวิต
เฮ้ยฉันต้องกินเองทำไมอ่ะ
จุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุด
โอ้ยกินเองหมดเลยเหรอ
สุดท้ายแล้วก็คือบ้านเกิดเมืองนอน
ไม่มีน้องปลาเลยเหรอ
นี่คือความเชื่อของชาวจีน
เฮ้ยน้องแมว น่ารักจัง
ที่ยึดถือมานับพันปี
กินเองก็ได้เฮ้ยเฮ้ยอย่า
สมถะ แต่เปี่ยมพลัง
มันการแหลกเยอะมากเว้ย
ที่ฟาร์มเลี้ยงผึ้งในก้านธูป
น้องเหมียว
ลุงฐานและภรรยาเตรียมตัวเดินทางไปยังจุดหมายต่อไป
วันนี้ ฟาร์มค่อนข้างดี
เป็นการมอมแมมพันลี้อีกครั้ง
ดีแล้วแหละที่เราปิดรั้วตรงนี้ไว้ทัน ไม่งั้นน้องออกไป
ในไร่ที่หนิงเซี่ย
หมดหมู่บ้านแน่นอน
คนเกี่ยวข้าวเริ่มต้นเกี่ยวข้าวสาลีในไร่ของตัวเอง
ส่วนข้างๆตรงนี้เราจะเติมเข้าไปนะ แต่ว่ายังไม่ได้เติม ตรงนี้เติมดินเข้าไปหน่อยดีกว่า
ที่ทะเลตะวันออก
เห็นแก่ดิน เห็นแก่ดิน
เรือผัวเมียบรรทุกความหวังที่จะได้ผลผลิตออกแล่นอีกครั้ง
อ่าใส่เข้าไป เออ งั้นแหละ
นี่คือจีนที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
เจ๋ว อะไร อะไรอะไรอะไร
คนกับอาหาร
มองอะไร
เดินทางเร็วกว่าในยุคสมัยใด
มองอะไร มองอะไร
ไม่ว่ารอยเท้าของพวกเขาจะเร่งรีบเพียงไหน
เฮ้ย น้องไม่กินเหรอ
ไม่ว่าพบพรากสุขหรือทุกข์
นึกว่าจะกิน โอ้โห
ที่อาจไม่ได้กำหนดเอง
เสียใจย่าง
แต่ยังมีรสชาติอย่างหนึ่ง รวมทั้งกรรมวิธีเฉพาะ ไว้เตือนใจพวกเขาที่ปลายลิ้นทุกวันสามเวลา กำหนดทิศทางของพรุ่งนี้ให้ชัดเจน แต่ไม่ลืม ที่มาของวันวาน
ใส่ลงไปอ่ะชอบชอบชอบ ชอบชอบชอบ สามชา
งานครัวอาหารจีน สุดแสนลึกลับ ยากจะลอกเลียน การถ่ายทอดวิชางานครัว
ตอนนี้เรายังเปิดทางไม่ได้
ยังใช้วิธีบอกปากต่อปาก
เดี๋ยวน้องแมวจะออกไปแล้ว
เรียนรู้ด้วยใจ ทุกขณะของอาหารอันเลิศรส
หมดกันแน่นอน
ล้วนเกิดจากความตั้งใจสร้างสรรค์ สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ก็จะน้องหมีหัวใจ
สืบสาน บอกเล่าเรื่องราวของการสืบทอด เคล็ดวิชาแห่งยุทธจักรอาหารรสเลิศ
ใส่หลังคามาเลย น้องคงไม่กัดเราหรอกมั้ง เป็นแค่หมีโคล่า ทำอะไรได้อะ โอเค อ๋อ ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง เออ ก็ขออภัย ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนอะไรใดๆก็ขออภัยนะครับผม โอเค เสร็จ ยังไม่เสร็จ เออ โอ้ย เกือบตกน้ำ อยากรู้อะ โอ้ สาลาวิบวับวิบวับวิบวับ เพลงพงริบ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  เพลงพงปริบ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  พวกผมแม่งฟักกิ้งปรีบเปบ แล้วมันจะเลิกไหมตีบตีบตีบ สตีฟสตีฟ
ไม่ว่าจะในอาหารจีนหรือภาษาจีน
สตีฟ สตีฟสตีฟ
อักษรคำว่ารสชาติ
ว่าจะน้องหนีวัดจ้า
มีความเป็นไปได้อย่างไร้พรมแดน
โอเค โอ้ยนึกว่าตัวอะไรเข้ามา
ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็น
โอ้มันเข้าไม่ได้ด้วย
นิยามและความรู้สึกต่อรสชาติ
ไม่เป็นไร
มีทั้งอยู่ในกรอบ
น้องห้ามเข้า
และกว้างกว่าอาหาร
บริวารนี้ห้ามเข้า
สิ่งสัมผัสรสชาติ
ฉันบอกแล้วถ้าไม่เชื่อ
และจมูก แต่ยัง
ไม่งั้นนายจะโดนกิน
ทั้งหมดอีกด้วย
โหดจัง เฮ้ย จะใส่ทำไมน่ะ ใส่ประตู น้องแมวเข้าได้นะ
เหมือนกันทั้งโลก ภาษาจีนก็ใช้คำว่าหวาน เป็นตัวแสดงออกถึงความสุขและความรู้สึก และคำว่ารสชาติแรกในลิ้นของคนสัมผัสได้ คือรสหวาน
โอ้ยเชี่ยว
รสชาตินี้ไม่ได้
เกือบตกแล้วไง
มาจากน้ำตาล
ดีนะไม่ถ้าเกิดไม่สะดุดเนี่ยคือตกแลบ อ่าเสร็จเอ้ยยัง
สำหรับอาหงแล้ว น้ำตาลไม่ได้มีแค่รสหวาน
เฮ้ยเสียบร้อน
แต่ยังรวมทุกๆอย่าง
เสร็จ
รุ่งเช้า
ไปได้ละ
ไฟดอกเตาถูกจุดลุกโชน
เฮ้ยยังไม่ได้ปิดก่อน
เตรียมเคี่ยวน้ำตาล ตังเม
ลืมอะไรไปหรือเปล่า
เดิมของชาวแต้จิ๋ว
ใช่ลืมอะไรอ่ะ
อาหงได้
อ๋อ อ่า อ่า
วันนั้น
เอาสองตัวแล้วละกัน
เที่ยว ตังเม
สองตัวแล้วกัน
เพื่อเตรียมฉลองเทศกาล
อ่าขึ้นไปแล้วก็บิด
เทศกาลฤดูหนาว
แล้วก็เปิด
ร้านของอาหงอยู่บนเขาซูโจวในเมืองโบราณ
จบ น้องอย่าเข้าไปนะ
กาลเวลา
เขาดุมากเลยนะ อย่าเข้าไปตรงซอกนี้นะ
ชื่นชาของเมืองเอาไว้
ถ้าไม่เชื่อแล้วก็ มันตาย ตายเพราะหมี มันใช่อ่ะ
ภูเขาที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองอาหาว
โห
วันนี้
หมีมันกินอะไรวะ
เป็ดของอาจิ๋ว
โอ้เชี่ย
วุ่นวายมาก เป็ด
น้องเกือบเข้าแล้ว
ถ่านอยู่ในถังไม้
อ่าปิดแบบนี้ น้องก็จะไม่เข้าแล้วทีนี้ โห
นับจาก อาจือจำความได้ ชีวิตของเขาก็
โอ้ shit
ได้ถูกเติมฝันของ หวานจากแผ่นไม้
what the fire
นอกประตูตลอดมา
โอ้น้องยังกินอย่างปกติ อ้าว หลานโตแล้วเหรอ
บ้านของ ยังคงรักษาวิธีการปฏิบัติแบบดั้งเดิมเอาไว้
โอ้ยังไม่รู้มาก่อน ดูไก่นะโอ้โห
ที่นี่สืบทอดมากว่า สามร้อยปี
มันคืออะไร
อาจือตกทอดเคล็ดลับมาจากพ่อ
สิ่งนี้มันคืออะไร
น้ำตาลทรายแดง ปรุงห้ารส น้ำส้มเกลือ
โอ้โห
เป็นรสชาติที่
ห้ามออกมานะเว้ย
แถวบ้านผมชอบ
ดูดิ ดูดิ โอ้โห แม่ง
ในการปรุงน้ำหมักเราทำอย่างนี้
อะไรเนี่ยขยับกัน ถึงเวลาแล้วยังนะที่เราควรจะนี่
น้ำตาลแดงเป็นน้ำตาลที่ได้จากอ้อย การแปรรูปอย่างง่ายๆ
โอ้ยจะเข้าบ้านก็เข้าไม่ได้
ทำให้เนื้อน้ำตาลผสมในปริมาณมาก
โอ้
ที่จีน
โห
น้ำตาลแดง
โอ้
มักจะใช้ในผลิตภัณฑ์สุขภาพ
ย
และคนส่วนเขา
นอน
ก็มักนิยมใช้น้ำตาลแดงในการหมักอาหาร
มันทำอะไรตรงนี้ลูก ขอดูหมีหน่อย โอ้โห อัดเต็มแล้วเนี่ย
น้ำเป็ดที่ผ่านการหมักอย่าง
อะไรเนี่ย
แขวนไว้ด้านในตัวถัง
หยอกมานะ
และใช้ถ่านไม้ย่างเป็นเวลาสี่สิบนาที
โอ้ ใกล้มืดละ
ให้ซอสหมักซึมเข้าสู่เนื้อเป็ดด้านใน
โอ้ แต่ว่าไปนะ
เริ่มการทอดมัน
เฮ้ย
วัสดุ
หมีตูด
ที่ใช้ลง
ทำไมตูดเป็นงั้นลูก
คือชากอ้อย
ไปดูในบ้านหน่อยดีกว่า
น้ำหมักมีน้ำตาลผสมเพื่อทำให้หนังเป็ดมีรสหวาน
ควรตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเนาะ ไม่มีอะไรดูเลย
และทำให้มีสีสัน
ทีวีก็ไม่มีอะไรเนี่ย
เข้มขึ้น แต่ละวันใช้ชากอ้อยประมาณ
โอเค
สี่สิบ กิโลกรัม การหาวัตถุดิบไม่ใช่เรื่องยาก ตีนเขาห่างจากบ้านอาจือไป ยี่สิบ กิโลเมตร
ไม่นะ
มีไร่อ้อยเป็นพื้นที่เกือบพันหกไร่
โอเค ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เพิ่มดีกว่า
ทิ้งมา อุดมสมบูรณ์ มีแสงอาทิตย์และความชื้นในอากาศสูง ทำให้ที่นี่
แต่ว่าบ้านเราแคบไปหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เป็นแหล่งเพาะปลูกอ้อย ของพื้นที่ภาคใต้ ความหวานของอ้อยมาจากน้ำตาลซูโครสและฟรุกโตส
เฮ้ย พรุ่งนี้เราไป
ผลพลอยได้ จากแสงอาทิตย์
ทำอะไรดีๆกันเถอะ อื
ฝนในฤดูหนาว
ม
อ้อยกำลังสะสมน้ำตาล พืชชนิดนี้ไม่ใช่เพียงจะเพิ่มศักยภาพร่างกาย
นอนก่อน
ยังเติมเต็มความรู้สึกให้เราในฤดูหนาวที่ไร้แสงอาทิตย์
โอ้ ย
แน่นอน อ้อยยังเติมความหวานให้กับอาหารของจีนในทุกพื้นที่
โอ้ยเช้าละ ไหนๆแล้วไง วันนี้ เราสมควร
อูซี ซึ่งห่างจากเมืองโบราณหนาหาวกว่าร้อยกิโลเมตร
มันหายไปแล้ว คืออะไร
เมืองของธุรกิจ ชีวิตที่สุขสบาย แน่นอน
อย่า อย่า อย่าไปไหนสิ ได้ เล่นงานฉันแบบนี้ฉันก็เล่นกลับ อืม เล่นมาเล่นกลับไม่โกง หัวล้น วิลเลจเจอร์หัวล้นล้น มันออกไปแล้ว พระเจ้า มาคนกลับไป นี่คืออะไร โครงกระดูก ใส่ไม่ได้เหรอ ไม่ใส่ไม่ได้ด้วยว่ะ ไป Nether กัน สมควรแล้ว วันนี้นายต้องเป็นของฉัน และฉันก็จะเป็นของนาย โอ้โห เต่ากระดองเต่า แฟบแฟบ อันหนึ่ง โอเค ดูเหมือนว่าจะหมดเวลาฉันแล้วแหละนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวไปต่อ part ที่สองเลย